วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่คณาสิรินะคะ ราชพฤกษ์ สามสี่หก นะคะ โครงการคุณภาพของแสนสิรินะคะ โอ้โห บ้านคือแบบสวยสวยมาก เป็นบ้านเดี่ยว สไตล์โมเดิร์น วัสดุคุณภาพนะ เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อือหือบรรยากาศดี ราคาก็ดีมาก ราคาดีมาก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีไหมคะ บ้านนะคะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ตรงนี้เราเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโถงกลางห้องนั่งเล่นก่อน อยากจะบอกว่าหลังนี้ดียังไง ของแถมแบบจุกจุกจุกมากเลย ผ้าม่านนะคือแบบกัน ยู วี แล้วก็ติดใหม่กริบกริบไปเลยนะ คือแบบของแบบคุณภาพและที่สำคัญดูซะก่อน มีเป็นแบบผ้าม่านจับจีบกันยุงให้เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่า มุ้งจีบ คือแบบอยู่สบายไม่ต้องกลัวยุงกัด อ๋อโห มุ้งจีบกับผ้าม่านนี่ก็เกือบแสนแล้วนะ บอกเลยว่าหลังนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ และที่สำคัญแถมไปเลยจ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นทีวี คือตรงเนี้ยยกโซฟามาเนาะ ก็เป็นมุมนั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจคือแบบอยู่สบาย เข้ามานะคะ เราก็จะเจอในส่วนของห้องครัวอ๋อห้องครัวนี่คือแถมหมดนี่เลยนะ แถมหมดนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ที่ดูดควัน คือบอกเลยว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย คือแบบสะดวกมากแล้วทุกคนดูซะก่อน คือติดติดแบบมุ้งจีบให้ละ คือแบบปั่นผ้าเสร็จตากเอยอะไรเอย มีแบบให้ลมเข้าแบบโฟโฟสบายๆเนาะ คือบอกเลยว่าหลังเนี้ยคุ้มคุ้มมาก อยู่แบบอยู่สบายอยู่ไปเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าหลังเนี้ยเป็นแบบ สามห้องนอน สามห้องน้ำ ห้องน้ำห้องแรกเนี่ยจะอยู่ตรงทางขึ้นบันไดเนาะ จะบอกว่ากว้างขวางเลยทีเดียว สามารถเป็นห้องอาบน้ำได้ เพราะแบบกั้นโซนเปียกโซนแห้ง คือสามารถแบบอาบน้ำที่ชั้นหนึ่งก็ได้เนาะ สุขภัณฑ์ก็เป็นของ American Standard อย่างดี คือแบบอยู่สบายนะ จะบอกว่าบ้านใหม่มาก บ้านเรียกว่าอายุบ้านเนี่ยประมาณแค่สองปี ปีกว่าๆ คืออยากจะบอกว่าอยู่สบาย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ ในส่วนของชั้นสองเนี่ยก็คือจะเป็น สามห้องนอน สามห้องนอน สองห้องน้ำ เรามาดูห้อง master กันก่อนดีกว่า ห้อง master ก็คือแบบกว้างแบบหน้ากว้างเลยนะกว้างยาวเลย แล้วก็แถมแอร์มิซูนะ เธอคือแบบยกเตียงเข้ามาก็อยู่สบายแล้ว มีผ้าม่านคือแบบมีผ้าม่านมีอะไรให้เรียบร้อย สีก็แบบผู้ดีสีธรรมชาติเนาะ สีโทนแบบครีมน้ำตาล คือแบบ อยู่สบายอะ ในห้องนอน master มีห้องน้ำในตัวนะทุกคน ดูซะก่อน คือแบบ มีห้องน้ำ ในตัว และเครื่องทำน้ำอุ่น เรียบร้อย คือหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย อยู่สบายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะจ๊ะ แวะแป๊บ แวะดูตรงโถงกลางบันไดที่เราขึ้นมา คือแบบกระจกบานใหญ่ให้ความรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายดีมากๆเลย และในส่วนของห้องนอนเล็กนี่นะคะ อยากจะบอกว่าไม่เล็กนะ เราสามารถใส่เตียงห้าฟุตเนาะ ก็คือแบบใส่เตียงห้าฟุตหรือใส่เตียงสามฟุตอะไรเงี้ย คือแบบอยู่สบายหรือว่าเราจะทำเป็นห้องทำงาน มีแบบกระจกให้สองด้าน คือถ้าเปิดกระจกสองด้านก็ไม่อึดอัดแล้วอะ อยู่สบายแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนะ ห้องนี้นะคะ เรียกได้ว่ากว้างเหมือนกัน ถ้าคือเราใส่แบบใส่เตียงห้าฟุตหรือว่าใส่สามฟุตหรือทำเป็นห้องนอนก็คือแบบอยู่สบายนะทุกคน และห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้จะอยู่ตรงแบบตรง เป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงโถงกลางเนาะ เรียกว่าเหมาะสำหรับการใช้ประโยชน์ร่วมกันของสองห้องนอนเล็ก แต่ห้องน้ำไม่เล็กนะจ๊ะ มีการแบบกั้นโซนเปียกโซนแห้ง และ มีแบบ ดีไซน์ที่แบบอ่ะสมมติตรงนี้ก็คือออกแบบมาแล้วว่าแบบสามารถวางพวกแบบชุดสุขภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบอยู่สบายมากๆเลย อยากจะบอกว่าหลังนี้ คุ้มค่า คุ้มราคา ราคาเพียง บ้านสวยในโครงการคุณภาพแบบนี้นะคะ ราคาเพียงห้าล้านสามแสนบาทเท่านั้นทุกคนคือแบบไม่แพงเลย เดินได้รอบบ้านถูกหลักฮวงจุ้ยนะ เดี๋ยวพาเดินหนึ่งรอบดีไหม เราต้องเดินผ่านสวนก่อน ดูซะก่อนบ้านพร้อมสวนสวยส่วนตัวนะคะทุกคน อ๋อคือแบบอยู่สบายอะ่ะ มีดอกไม้ มี มีดอกไม้ มีอะไรให้เรียบร้อย บอกเลยว่าไม่ต้องไปคาเฟ่ เราแบบจัดตรงนี้นะ เป็นมุมน้ำชา มุมรับประทานอาหาร หรือเราจะตั้งเตาบาร์บีคิว คือบอกเลยว่า โอ้ย โครงการคุณภาพ บอกเลยว่ามากกว่าการอยู่อาศัยคือ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเนาะ น่าอยู่มากๆทุกคน คุ้มค่า บอกเลยว่าราคานี้ พลาดไม่ได้แล้ว อยากจะบอกว่าราคานี้ถูกที่สุดในโครงการณตอนนี้นะ ราคาเพียง ห้าล้านสามแสนบาท กู้ธนาคารได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สนใจติดต่อหมวยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ